นี่ปรับหัว ปรับหัว โอ้โห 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 อ๋อ นี่ไม่ได้การปรับหัว นี่คือการนวด มันสั่น มันสั่น มันสั่น
จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ YamaAim อีกแล้วนะคะใน DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ เอมคิดถึงทุกคนมากๆเลย เพราะยอมรับเลยว่าห่างหายจากการทำคลิปยาวลง YouTube เนี่ยมาสักพักน่าจะร่วมประมาณ 4 เดือนเลยนะคะ เพราะไม่มีเวลาทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์พิเศษสักที วันนี้เอมพาทุกคนเนี่ยมาเปิดประสบการณ์แปลกใหม่ที่เอมเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลยในชีวิต และนี่คือคอนเทนต์ส่งท้ายปี 2023 ฉลองคริสต์มาส แล้วก็รับปีใหม่ 2024 ที่กำลังมาถึง รวมไปถึงคอนเทนต์พิเศษฉลอง 1,000 Subscribe ของช่อง DOitAll จ้า ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มา Subscribe ช่องเอมทำให้ตอนนี้ช่อง DOitAll ของเอมนะคะ เติบโตมาจนถึง 1,000 Subscribe แล้ว ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือ 1,300 Subscribe นั่นเองก็คือเป็นก้าวที่รู้สึกว่า ภูมิใจแล้วก็ประทับใจในตัวเราเองแล้วก็ตัวทุกๆคนมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วก็จะทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มาสนุกร่วมกันกับเอมต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนอย่างที่บอกว่าเอมพาทุกคนเนี่ยมาเปิดประสบการณ์ใหม่และเป็นคอนเทนต์พิเศษ แน่นอนว่าจะต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เพราะวันนี้เอมพาทุกคนมาดูหนังนั่นเองค่ะ ดูหนังมันพิเศษยังไงใช่ไหมการดูหนังครั้งนี้เนี่ยจะต้องไม่ปกติและก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้เอมยืนอยู่ที่ SF World Cinema ที่ Central World ค่ะ และเอมเนี่ยจะมาดูภาพยนตร์เรื่องวองกานั่นเอง เป็นภาพยนตร์ที่เอมเนี่ยรอคอยที่จะดูเนี่ยมาเป็นปีแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นตัวอย่างแล้วก็เห็น teaser ของเขาเนี่ยมาสักพักแล้ว แล้วก็อยากจะดูมาก และในเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศเนี่ยเข้ากับหนังสุดๆเลยทำให้การจองตั๋วของเอมในวันนี้นะคะ เอมเลือกที่จะจองตั๋วของ The Best Cinema by Omazz นั่นเอง ซึ่งเป็นการ collab ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่าง SF กับ Omazz นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องนอนระดับโลกที่ใครๆเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินชื่อแบรนด์นี้มาก่อน และการ collab ครั้งนี้นะคะทำให้ในโรงหนังของ The Best Cinema เนี่ยประกอบไปด้วยที่นั่ง ที่นอน ที่นั่ง ที่นอน ที่นั่ง ที่นอน เปลี่ยนจากที่นั่งเป็นที่นอนละกันเปลี่ยนจากที่นั่งเป็นที่นอนทำให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศของการดูหนังในจอใหญ่ๆ แบบนอนดูเหมือนอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ และมากไปกว่านั้น เตียงนอนที่เขาเอามาไว้ในโรง The Best Cinema เนี่ยราคาสูงมากเลยนะทุกคนสูงแบบสูงมากจริงๆ แต่เราไม่บอกเขาแล้วกันนะมัน 700,000 บาท ทุกคลิปเขาบอกไปหมดแล้วแหละ แต่เราไม่บอกเขาแล้วกันเนาะ มัน 700,000 ทำให้วันนี้นะคะเป็นคอนเทนต์พิเศษสุดๆเลยค่ะ ที่เอมจะพาทุกคนเนี่ยมาเปิดประสบการณ์การดูหนังสุดพรีเมียมในโรง The Best Cinema by Omazz แต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะมา The Best แบบนี้ก็คือสามารถจองตั๋วมาล่วงหน้าได้นะ แบบเอมที่เอมจองตั๋วมาล่วงหน้าเนาะแล้วก็มากดที่เครื่องขายตั๋วอัตโนมัตินะคะแล้วก็สแกน QR code ก็จะได้ปริ้นเป็นตั๋วสั้นๆมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมาติดต่อที่เคาน์เตอร์ของ SF World Cinema นะคะ ก็คือมาได้ก็คือให้ทางพนักงานเนี่ยออกตั๋วให้ก็จะได้ตั๋วในรูปแบบประมาณนี้ จะดู ก็จะได้เป็นตั๋วยาวๆแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถบอกกับพนักงานแล้วก็มาออกตั๋วตรงนี้ได้เลย หรือใครไม่ได้จองล่วงหน้ามาก็สามารถ walk in มาจองที่นี่ได้เลยนะคะ แต่ว่าข้างหลังเอ็มตรงนี้เนี่ยจะเป็นโรงของ NT First Class เนาะก็คือเป็นหนึ่งในโรงหนังของ SF World Cinema เหมือนกัน ถ้าใครอยากจะมาให้พนักงานออกตั๋วยาวแบบนี้ให้ ก็ขึ้นมาที่ NT First Class นะคะ แต่ว่า The Best Cinema เนี่ยจะอยู่อีกชั้นหนึ่งข้างบน เพราะฉะนั้นเอจะพาทุกคนไปดูที่ Lounge ของ The Best Cinema by Omazz ที่ Central World แห่งนี้กันค่ะ Go go! ตอนนี้เราได้ขึ้นมาสู่ที่ชั้นที่มีโรง The Best Cinema by Omazz แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเดินตรงเข้าไปเนี่ย เราจะได้ไปเจอ Lounge ของ The Best Cinema by Omazz แล้ว เพราะฉะนั้น เราไปที่ Lounge กันเลยดีกว่า
พนักงานเขาวอตอบมาด้วยว่ามี ลูกค้าของโรงนี้มา ให้ทำการต้อนรับ
รู้สึกเหมือนเป็น VIP
<chuckles>
นะ อันเนี้ยมันจะเป็น station ของการ self-service ตัวเองก็คือเขาจะมีถาดให้แบบนี้นะคะ เราสามารถหยิบ ป๊อปคอร์น ตรงนี้แล้วก็รวมไปถึง soft drink นะคะ ตรงนี้สามารถถือถาดเนี้ยเข้าไปในโรงได้เลยนะคะ เพื่อเอาไปรับประทานเนาะอยากกินกี่ถุงก็หยิบไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบป๊อปคอร์นแบบ หลาย ๆ รสชาติเลยของทาง SF เขานะคะไม่ว่าจะเป็น original คาราเมลชีสปาปริก้าต่าง ๆ นานานะคะ รวมไปถึงใครชอบกินกาแฟ อยากกินกาแฟก่อนเข้าโรงก็สามารถชงกาแฟตรงนี้ดื่มได้ เมื่อกี้แอบมาเที่ยวเล่น ก็จะมีพวกคุกกี้เป็นถุงๆให้ด้วยนะ เนี่ย เป็นคุกกี้ถุงๆให้ด้วยแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาเข้าไปกินในโรงได้ไหม <laughs> แล้วก็เป็นขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะ เพื่อเราจะสามารถนั่งกินของเหล่านี้เนี่ยที่ lounge ของทาง The Best Cinema ได้ อยากให้ดูตู้นี้นิดนึง มี soft drink ด้วยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม น้ำเปล่านะคะ น้ำผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ให้เลือกด้วยเนาะ ก็คือสามารถหยิบสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่เขาแบบวางไว้ให้นะคะ ใส่ถาดนี้แล้วก็สามารถเดินเข้าไปนะคะในโรงเพื่อเอาไปรับประทานในโรงได้เลย เมื่อกี้ไปถามข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ จากพนักงานก็คือ ไม่ว่าจะเป็น soft drink แล้วก็ขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะ แล้วก็คุกกี้ที่เขาแยกถุงอะไรนี้มาให้ ทุกอย่างตรงนี้สามารถนำเข้าไปรับประทานในโรงหนัง The Best Cinema ได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็คือสามารถตักแล้วก็เอาเข้าไปได้เลยใส่ถาดของเราเนี่ยแหละเอาเข้าไปได้เลย และระหว่างที่เราชมภาพยนตร์อยู่นะคะ ถ้า รู้สึกไม่อิ่มหรือยังไม่เพลินอะไรอย่างนี้ แล้วแบบรู้สึกป๊อปคอร์นหมดกระทันหันเนี้ยค่ะ ก็สามารถออกมาหยิบป๊อปคอร์นหรือว่าขนมเนี่ยเข้าไปรับประทานในโรงได้เหมือนกันนะคะ เพราะงั้นขออนุญาตตักขนมแล้วก็นั่งกินที่เลาส์ก่อนละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปทัวร์กันในโรงนะคะ ว่าในโรง The Best Cinema by Omazz เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ จากที่เอ็มพาทุกคนทัวร์เมื่อกี้นะคะลายของตัวขนมหรือว่าของขบเคี้ยวอะไรเงี้ยนะที่ของ The Best Cinema เนี่ยเขาก็จะ service ให้เราประมาณนี้นะคะ จากที่สังเกตเห็นเนี่ยของ The Best Cinema ใน Lounge เขาจะไม่มีพวกเคาน์เตอร์ที่เสิร์ฟพวกลายอาหารนะคะ ที่เป็นค็อกเทลหรือเป็นจานกระจุบกระจิบอะไรอย่างนี้เนาะก็คือที่ The Best Cinema ใน Lounge ของเขาจะไม่มีนะคะ แต่แบบด้วยความที่แบบ สายกินแบบเอมอะเนาะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าทางโรงของ The Best Cinema เนี่ยเขามีพวกลายอาหารพวกนั้นเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเอ็มว่าก็น่าจะ work เลยนะเออเพราะมันจะรู้สึกยิ่งแบบเฮ้ย up ระดับความพรีเมียมมากขึ้นไปอีกเพราะที่รู้สึกนี่คือตอนนี้คือพรีเมียมแล้วนะถ้าเกิดว่าแบบมีลายอาหารตัวค็อกเทลหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะมันก็จะค่อนข้างพรีเมียม ขึ้นไปอีกเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนั่งกินขนมอีกสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยยกถาดอาหารของเราเนี่ยเข้าไปในโรงภาพยนตร์ละกันนะคะ ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงละกันก็คือสำหรับตัวโรงหนังของ The Bed Cinema by Omazz นะคะ เราจะมีสิทธิ์เนี่ยเข้ามาอยู่ที่บริเวณ Lounge เพื่อรอหนังเริ่มฉายเนี่ยได้ก่อนเนี่ย30 นาที ก็คือก่อนหนังฉาย 30 นาทีเนี่ยสามารถขึ้นมาตีตั๋วเข้ามาใน Lounge ได้เลย แล้วก็นั่งรับประทานเครื่องดื่มหรือขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป แล้วก็ค่อยเข้าโรงแล้วก็ไปรอหนังฉายนะคะ เพราะงั้นขออนุญาตกินขนมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปอยู่ในโรงนะ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะเริ่มหยิบป๊อปคอร์นแล้วก็soft drink ต่างๆนะคะ แล้วก็ถือเข้าไปในโรงภาพยนตร์แล้วเนาะ เพราะงั้นไปหยิบกันเลยดีกว่า สิ่งอ้วน <laughs> ร้อน ตัวตู้ที่เขาเก็บป๊อปคอร์นนะทุกคนเขาจะอุ่นร้อนเสมอทำให้ป๊อปคอร์นที่เราเอาเข้าไปรับประทานในโรงเนี่ยก็คือจะอุ่นนะคะ ปาปริก้าเป็น paprika lover โอ้ โอ้หนัก <laughs> โอ้หนักอะ ได้เสบียงแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราเข้าไปรอในโรงหนังกันเลยดีกว่านะคะ และนี่คือที่นั่ง ที่นอน <laughs> ของเอมนะคะ โห ที่เตียงอันนี้นะคะที่เอมได้ทำการจองมาวันนี้นะคะ จะเป็นเตียงในรูปแบบของ Queen Bed เนาะแต่จริงๆอะค่ะในโรงนี้จะมีเตียงทั้งหมด3 type นะคะ ก็จะมีเป็น Queen Bed ของเอมวันนี้นะคะ แล้วก็มีลงไปที่ Twin Bed ที่สำหรับใครที่อยากจะมาดูคนเดียวก็สามารถจองเป็น Twin Bed ได้นะคะ รวมไปถึงตัว King Bed นั่นเอง ซึ่งถ้าใครมากับเป็นครอบครัวเนี่ยก็คือสามารถจองเป็น King Bed ได้เพราะเขาจะรองรับได้ถึง 4 คนที่เป็นเตียงติดกันเลยนะคะ ก็สามารถพาครอบครัวอะไรเงี้ยมาดูแล้วก็จองตัว King Bed ได้เนาะ แต่สิ่งที่สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมี Slipper ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครขี้หนาวเขาก็มีผ้าห่มให้ด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับตัว slipper นะคะ อันนี้ก็คือทุกคนสามารถเอากลับบ้านได้เลย เพราะว่าเขาไม่ใช้ซ้ำนะคะ รวมไปถึงถ้าใครรู้สึกกังวลว่าเตียงเนี่ยจะสะอาดไหมจะ safe ต่อเราหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าทาง The Best Cinema เนี่ยมีมาตรการการทำความสะอาดนะคะ ที่เข้มงวดก็คือหายห่วงในเรื่องของการกลัวว่าจะไม่สะอาดอะไรอย่างนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราลอง test ที่นั่งที่นอน <laughs> ให้ดูดีกว่านะคะว่าเขาสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นนะทุกคนหมอนให้เยอะอะไรขนาดนี้ <laughs> หมอนให้เยอะมาก คือแบบความหนักความเบามันก็ต่างกันด้วยนะคะ จริงๆก็น่าจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งสำหรับเตียงเขานั่นแหละ เพราะงั้นขออนุญาตกระโดดขึ้นเตียงก่อนแล้วลองนอนดูว่าตัวเตียงเขาเนี่ยที่บอกว่าราคาเกือบแตะหลักล้านเนี่ย ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เจ็บไม่เอาแล้ว นอนดูหนังที่บ้านเลยทุกคน แล้วก็แต่ละเตียงนะคะ เขาก็จะมีรีโมทให้เราแบบนี้ แรง แล้วก็จะมีวิธีการใช้ นี่ปรับหัว ปรับหัว อ๋อ นี่ไม่ได้การปรับหัว นี่คือการนวด มันสั่น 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 แล้วก็จะมีปรับขึ้นปรับลง อ่ะ ปรับหัวดู นี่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 หัวปรับแล้ว หัวปรับแล้ว ใช่ แล้วก็ปรับลงได้นะคะ อันนี้ก็คือ แล้วแต่ว่าใครจะชอบ เอ้ย น่าหนุกอะ มันคงมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้แหละนะคะ แต่อาจจะลงได้ไม่ละเอียดมากนะคะทุกคน แต่ถ้าถามความแบบนุ่มอะไรงี้ของเตียงก็คือ feel like แบบ you in แบบ your bed at home อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผ้าห่มแบบนี้ให้นะคะ เอาเป็นว่าไหนๆก็จะได้เวลาหนังใกล้ฉายแล้วนะคะ เดี๋ยวเอมกับพี่เจมส์ขออนุญาตไปนอนดูวองก้าก่อนละกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนหนังจบนะคะ แล้วเดี๋ยวมารีวิวสรุปคลิปอีกทีว่า The Bed Cinema by Omazz เนี่ย ประสบการณ์ครั้งแรกของเอมเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเวลาไปดูวองก้าก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันหลังหนังจบนะ จุ๊บจุ๊บพี่เจมส์
走れソリよ風のように雪の中を軽く速く。
2 hours later.
ไม่กลับได้ไหม อยากนอนต่อ สบายมากเลยทุกคน แล้วเราออกไปสรุป The Best Cinema by Omazz ข้างนอกกันนะคะ สติยังไม่มาเหมือนคนเพิ่งตื่นเลย <laughs> ไป เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะ สำหรับครั้งแรกนะคะกับโรง The Best Cinema by Omazz นะคะที่ SF World Cinema Central World วันนี้นะ ก็คืออย่างที่บอกว่าพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์การนอนดูหนังในโรงนะคะ ครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาเลย <laughs> ในชีวิตของเอมนะคะ ก็คือรู้สึกชีวิตพรีเมียมขึ้นมาแบบบอกไม่ถูกก็คือมีเตียงราคาเกือบเหยียบหลักล้านนะคะ อยู่ในโรงหนังแล้วเราได้นอนอยู่บนเตียงนั้น ตอนที่เราได้ดูหนังเนี่ยมันสบายค่อนข้างสบายมากๆเลยนะคะ อย่างที่เอมได้บอกไปตอนต้นคลิปเลยนะคะว่า Lounge ของ The Best Cinema by Omazz เนี่ยเขาจะไม่มีลายอาหารที่เป็นค็อกเทลหรือแบบจานกระจุกกระจิกเล็กๆอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะมาดูหนังก็กินข้าวข้างนอกให้เรียบร้อยแล้วกันเนาะเพราะว่าที่นี่จะมีแค่พวก snack ป๊อปคอร์นแล้วก็soft drink เท่านั้นนะคะ ที่เราสามารถหยิบมารับประทานบริเวณ lounge ได้ หรือว่าหยิบเข้าไปรับประทานภายในบริเวณโรงหนังได้นะคะ แล้วก็นั่นแหละเอ็มรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า The Best Cinema เนี่ยเพิ่ม service ในเรื่องของลายอาหาร ที่เป็นแบบกระจุกกระจิบหรือแบบเป็นออกแนวแบบเป็นจานเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะเอ็มว่ามันก็น่าจะแบบพรีเมียมขึ้นไปอีกนะคะทุกคนแต่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า The Best Cinema เนี่ยไม่ได้มีแค่ที่ Central World แห่งนี้เท่านั้นนะคะ จะมีที่ Crystal ที่เอกมัยรามอินทราด้วย แล้วก็มีที่เปิดใหม่คือ Central ลาดพร้าวนั่นเองนะคะ อันนั้นก็คือ Lounge ของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างจาก Central World เหมือนกัน ถ้ายังไงก็ลองไปศึกษาข้อมูลนะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลได้ที่ SF Cinema นะคะ เป็นคอนเทนต์พิเศษที่เรียกว่าสนอง need ตัวเองพอสมควรนะคะ เพราะว่าอยากลองมาดูหนังในโรงที่พรีเมียมแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็เพิ่งได้มีโอกาสได้มานะคะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก ตากล้องในวันนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณพี่เจมส์ที่มาดูกับเอมด้วยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ละกัน ราคาของ The Best Cinema ที่ Central World แห่งนี้นะคะ จะอยู่ที่เริ่มต้นที่คู่ละ 2,200 บาทละกัน ถ้าเกิดใครอยากมาดูที่แบบที่นั่งเดี่ยวที่เป็น twin bed ก็อยู่ที่ 1,100 บาทนะคะ อย่างที่บอกยังไงศึกษาข้อมูลหรือว่าศึกษาราคานะคะที่ SF Cinema ได้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าใครอยากมาเปิดประสบการณ์แบบเอมหรือแบบพี่เจมอะไรเงี้ยก็ลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตละกันที่มานอนดูบนเตียงหรูๆแบบนี้นะคะ ที่แบบปรับตอนดูหนังอยู่ก็คือปรับมันมากเลยปรับขึ้นปรับลงปรับตันอะไรเงี้ยก็คือปรับมันมากนะคะใครอยากมาเปิดประสบการณ์แบบนี้ก็ ลองมากันดูแล้วกันนะคะที่ The Best Cinema by Omazz นะคะ ไม่ได้พูดถึงหนังเลยวองก้า แต่อย่างที่ใครๆก็รู้ก็คือวองก้าก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยกันมาจริงๆ แล้วมันก็สนุกแล้วก็ประทับใจมากใครที่ยังไม่ได้ดูก็แนะนำให้ไปดูแล้วกันนะคะ ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยเลย และสำหรับวันนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปี 2023 แล้วละมั้ง เพราะฉะนั้นก็ขออวยพรปีใหม่ล่วงหน้าละกันนะคะสำหรับคนที่ติดตามช่อง DOitAll แล้วก็ติดตามเอมมาตลอดนะคะสำหรับปี 2023 ที่จะผ่านไปเนี่ยค่ะก็ขอให้อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันจบภายในปีนี้ละกันเนาะแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ในปีมังกรปีหน้าปี 2024 ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ จากจะให้สนับสนุนเอมแล้วก็ช่อง DOitAll ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เอมก็จะพยายามทำคลิปที่มีคุณภาพแล้วก็คลิปที่สนุกสนานมาเสนอให้กับทุกๆคนดูแบบนี้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกัน ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้เอมหน่อยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในปีหน้าปี 2024 นะคะ กับช่อง DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ และขอขอบคุณ The Best Cinema ที่นี่ด้วยที่วันนี้เปิดประสบการณ์ดีๆให้กับเอมนะคะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายนะ